เอาข้าวเหนียวป่ะ ไปกินด้วย ข้าวเหนียว เลิกงานมากินข้าว ส้มตำ เดี๋ยวจะไปเอาข้าว ให้
Gott, Bella. Ska du ha ägg? Vill du ha klebris?
Va?
Vill du ha klebris?
Pappa, kan du lukta? Det luktar gott.
เจ้านี่ภาษาอังกฤษกิบ กินไม่เป็น
Vet du det luktar för något, pappa?
Citron och ananas.
Mm.
เลิกกันมากินข้าว Efter jobba.
Mm.
Du får inte äta lika ut min dricka.
30 กีบแล้วกินไม่เป็นดอก มาเอาผักไหมลูก อยากกินแบบนั้น ตอนเนี้ย
Ska du gurka?
อยู่นำกันมา มันเบื่อพี่น้อง ชีวิตเขาผ่านอย่างมาเยอะ เราเป็นนักธุรกิจอยู่เมืองไทยเฮามาเป็น10 ล้าน20 ล้านจังซี่นะ เขามีคนขับรถมีบริการมีอย่าง เขาผ่านมาเยอะ สูงต่ำดำขาวเขาเบื่อ I said we have business in Thailand, so when we boring, we want to be like normally people living. We don't need high huh
Mm.
high class. We know about what review about review people to living ฮะ
Mm-hmm.
เบื่อว่าให้อยากดูแบบ
I don't care about other. I know my life.
อยากดูแบบสบายสบายใช่ไหมที่รัก
Mm.
สบายสบายแล้วเราไม่อิจฉาริษยาใคร no jealous ไม่อิจฉาคนไม่ใช่อยากให้คน บางคนก็ถามว่า พ่อน้องหนูนาเฮ็ดอิหยัง พ่อน้องหนูนาเป็นเจ้าของธุรกิจ I said everyone asking what you working. I said you own a business. มีลองปะปะ
Papa still owner.
มีลองปะปะ
Logistics.
บางยอกทูไร้สาระเนาะ Silly, you don't have to talking about that.
No.
ปัญญาอ่อน Europe people, they don't talking what you have, what you บ้านๆพี่น้อง คลิปนี้บ้านนอกบ้านนอกน้องที่รัก คลิปนี้บ้านนอกค่ะ
Nu bara nog.
เนี่ยไอ้บ้านนอก
Jag dricker.
Mm. Mycket. Get in my nose.
I said this clip Orient our family like
Pappa,
sincere
jag förstår.
heart and talking.
Mm. Aj,
Här.
det gör ont.
เสียขาดความ ตื่นสองมาใส่เสียใส่เสียใส่เสียเสีย เสียไปทำงานคือเสียสีดำบริษัทเขา ขี้มูกแตกเผ็ด
ขี้มูกมันแตก
เอาว่าขี้มูกแตก
Tack.
Coconut oil. Vi möt.
ผัวข่อยเป็นคนใจดีใจดีแล้วค่ะ ถ้าว่าเรื่องทำบุญนี่อยังมาไก่เราเด้อ <laughs> ให้หมดบักกันนี้ <laughs> พูดเรื่องทำบุญให้เขาหมด กูเมื่อนกินเขาวก็ตามมีส่งตัวเดียว กูก็ไปของกูได้ เอาเงินทำบุญหมด สตออร่อย น้องนาอิ่มไหมลูก ฮะ อยู่ไหม
Ja.
อืม
Jag har inte tagit från mig. Ja, lite.
Mm.
Mm.
Tack för maten.
ป๊าป๊าอยากกินลาบไก่ มาก็เลยใส่
Va? Eller mamma?
ป๊าป๊าอยากกินลาบไก่
ทำไมเราไก่
มาม่าก็เลยใส่ บัก30 กีบไปน้ำ ป๊าป๊างงมันคืออะไรทำไมเหนียวเหนียว
Just.
Du köpte ingen frukt. Jag ska köpa imorgon.
Pappa, pappa, jag är här.
Är du där?
Mm. Titta här då.
Vad gör du där?
Jag bakom mig.
Vad gör du, busunge?
Aj, mamma.
Slår du huvudet nu?
Aj, mamma, mamma.
เอา ตรงไหนคะ
Did you do dip for her today?
เดี๋ยว
She like it? You find it?
ป้าป้า
Put here.
อิซาเบลแวดิบอิซาเบลทาบดเด่นมาดูสิ
Va?
It's okay อีเมลก่อนค่ะเวลาลูกเจ็บ ก็ไม่อยากกินยา
Vad gjorde hon av andra dippen då? Jag ser ingen dipp. You buy two.
อดอับ
Två i en.
เน่วอลเอ็น
Jag ser inte den andra.
เอ็น ไปดูไปดูไป
Pappa, jag får visa.
กินแครอทกินแครอทกับอันแตง
Jaha, jag har lagt den där.
กินผัก
Okej, vad bra.
กินผักมื้อเช้านี่พ่อบอกว่าเอ้าใส่ซื้อมาสองอันนี้อัน
Vill du ha
หนึ่ง
detta nu?
Nej, jag vill inte ha det. Jag gillar inte den. Jag gillar en annan smak.
ไม่ใช่เป็น ผง ผงแล้วก็ เป็นนมเปรี้ยวนมเป็นครีมนะพี่น้องผสมผสมกันเด็กน้อยสิมักกินแล้วกัน
Jag med. Jag också. Jag ska spela två gånger.
กินกับผักสด นางกินครึ่งหนึ่งไงพ่อก็เรียกว่านึกว่ามันลูกกินเบอร์สองอันกินเบอร์อันเดียวก็เรียกว่าเลยทำใหม่
Pappa.
Ja.
Pappa.
สงสัย
Pappa.
Va?
นึกว่ามันลูกเฮ็ดถิ่มสินะเขากิน
Ja. Den sönder.
För mamma lagar mat.
ซื้ออหย่างมังสิเขาเฮ็ดถิ่มเฮ็ดซุ่ม
Då ska
ทิ้งกว้างไม่ได้ เงิน
Skrämde hon dig?
ทำงานมาส่วนสิได้เงินแต่ละบาทส่วนสิได้อยู่อย่ากินโอ้ยบ่ได้ตดเดี๋ยวมันเป็นไอ้นี่ซื้อพูดกว่าซื้อแกงเห็ดน้องหนูนะมาชิมหน่อยนะลูก
Du, du, du.
กินกับลูกอีกสองคนกดปะปะ
Ja, vad gott.
อร่อยไหมเสียบปะท่านอิ่มอยู่
Vet att det är storm ute. Storm outside.
ไม่เกิด
Snow coming. Tyson, he will fly away if you go out.
อ๋อลมแห้งแห้งข้างนอก ไทสันออกไปข้างนอกทีปิวคักไปสั่น <laughs> เด็ดมา ทุกคน มาค่อย มากินข้าว สินอน อยากกินแต่ตอนที่หิว ขี้ข้านขึ้นหมาก็บ่ดี
Vad gör du, Berna?
Pennan.
Vilken penna?
Jag penna, jag ger pennan. Jag ska lita på min bok.
Okej.
มากินแกงเห็ดหนูลูก
Där är den båda två pennorna. Sen
Ska du på dagis imorgon eller?
ถามว่าหนูน่ากินอันส้มตำแสบท้องอหย่างบ่ หนูน่าสิบ่มีคำว่าขีดแตก แสบท้องอหย่างเสีย หลังจากกินส้มตำอหย่างก็ตำเขาจะไม่มีปฏิกิริยา
Vill du smaka? Tyson! Kom får du smaka. Tyson!
จ้าจัน ไปไหนล่ะมาละกินได้กิน
Ja.
ให้จันวิทย์กินต่อพ่อกับลูก
Don't eat.
ฮะ
Don't eat. Maybe because it's cold or something.
อืม
Ska du inte ha den?
คลิปนี้มันบ้านนะพี่น้อง กินข้าว ทำงานต่อมื้ออื่นเช้า <laughs> หัวสักหัวขวม ล้างส้วมคนเดียวโดดดีด ไปแล้วจ้า ยืมมือบ่ถึงฟังปุ่น ไปแล้วค่ะ บ้านบ้าน
She eat it or not?
ฮะ
She eat it or not?
อิซาเบลเหรอ
Yeah. She don't eat that.
เดี๋ยวไปเอ็ดตัว
Bella!